แพ็คของส่งลูกค้ากันจ้า ไส้กรอกนะจ๊ะ ไส้กรอกอีสาน ขายส่ง นี่เราจะแพ็คใส่กล่อง ส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวต้องใส่ถุงก่อน ใส่ถุงซ้อนประมาณสัก 2-3 ถุงเนาะ ซ้อนสอง สองสาม สองสาม สองสามชั้น ส่งไปกรุงเทพนะคะนี้ ไส้กรอกทำสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะ เคสนี้ลูกค้าสั่ง2กิโล ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ มันไม่ถึง2กิโล โล โลนึง เพราะว่ามันแล้วแต่ล็อตมานะคะ ก็คือว่าแล้วแต่ล็อตทำมาก็คือลูกใหญ่ลูกเล็กเนี่ยค่ะ อันนี้คือลูกใหญ่ก็จะได้อยู่โลนึงจะได้อยู่ประมาณ31หรือ32ลูกนะคะ31หรือ32ลูกต่อกิโลนะ เพราะว่ามันทำมาไม่เหมือนกันแต่ละล็อตเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกใหญ่มันก็จะได้ประมาณ31หรือ32ลูกต่อโลต่อ1กิโล อันนี้2กิโล อันนี้1นะคะ อันนี้ถุงที่2ค่ะ เราซ้อนถุง มัดเลยจ้ะ มัดแบบให้ ไม่ต้องให้ลม เอาลมมันออกด้วย ดึงออกอย่างนี้ค่ะ มัดเพื่อที่แกะได้ อีกถุง3ถุงนะคะ 3ชั้นนะคะทุกคน เนี่ยชั้นที่3ค่ะ โอเค อันนี้3ชั้นนะ อ่ะ แล้วเราแพ็คใส่ อันนี้ไม่เอา
ต้องลองเหรอมันไอ้นี่
งั้น เอาใส่ไปในนี้นะคะทุกคน ใหญ่ไปเนาะ ทุกคนก็แพ็คใส่อย่างนี้นะคะ โอเค แพ็คเลยจ้ะ พร้อมส่ง อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็นช้อน3ถุงแล้วอะ โอเค แพ็คเลย ก็บอกว่า
เขียนกัน
ตอนนี้ เขียนชื่อที่อยู่กัน